有机会你还坐一样。
เจ้ามาถ่ายรูปกันเยอะมากๆเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ที่เห็นยืนกันเต็มอยู่นี่คือเตรียมตัวลงเรือดินเนอร์ทั้งนั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เราจะสังเกตเห็นว่านักท่องเที่ยวเดินลงเรือดินเนอร์เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนี่โอ้ยกำลังเดินเป็นขบวนเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ เยอะมากๆเลยท่านผู้ชมเยอะอีหลี ตรงนี้ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเดินเข้าประตูเรือเด้อท่านผู้ชมเด้อเดินลงเรือดินเนอร์เนาะท่านผู้ชมเนาะ ค่อนข้างจะไกลแน่เด้อท่านผู้ชมเด้อ220 คน นักท่องเที่ยวขึ้นไปเต็มเรือเต็มลำเลยเด้อท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยโอ้โหตอนแรกก็ขึ้นไปไอคอนสยามแล้วก็ขึ้นไปวัดอรุณสะพานพระราม 8แล้วก็กลับลงมาก็จะได้เวลา2 ชั่วโมงเต็มเด้อท่านผู้ชม เด่นสุดๆเด่นมากๆก็คือนี่ ชิงช้าสวรรค์เนาะท่านผู้ชมเนาะ
ว้าว
สบายดีครับสบายดีครับ เขยภูไทมาอีกแล้วมาอีกแล้วท่านผู้ชมนี่เรือดินเนอร์มาอีกแล้วเด้อท่านผู้ชมนี่โอ้โหสองลำคู่กันมาเลยเนาะ เจ้าพระยาปีเศษเบอร์ 7นี่อยู่ท่าที่2ของเอเชียติกแต่ขอบสีฟ้า สีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ย ไปท่าที่1ของเอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเถอะอ่านภาษาอ่านภาษาบ่ออกเนาะ กำลังไปเลยท่านผู้ชม
有机会你还坐一样，这个便宜吧？90多块，有buffet吃。
เพื่อไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่โอ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วท่านผู้ชม
Ladies and gentlemen, welcome to Chao Phraya Princess Cruise. We will warmly take care of you with our best service.
ที่เห็นอยู่นี่คือนักท่องเที่ยวเตรียมตัวเนาะเตรียมตัวลงเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเห็นกันเยอะมากๆเลยนะครับเจ้ามาถ่ายรูปกันเยอะมากๆเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ที่เห็นยืนกันเต็มอยู่นี่คือเตรียมตัวลงเรือดินเนอร์ทั้งนั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เสียงเพลงดนตรี ต้อนรับนักท่องเที่ยวจบแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะสังเกตเห็นว่านักท่องเที่ยวเดินลงเรือดินเนอร์เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนี่ โอ้ย กำลังเดินเป็นขบวนเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ เยอะมากๆเลยท่านผู้ชม เยอะอีหลี โอ้โห สุดยอดเลยท่านผู้ชม เที่ยวไทยนี่ไม่มีวันเบื่อ ไม่มีวันเหงาเด้อท่านผู้ชมเด้อ สนุกได้ทุกวัน ทุกช่วงเวลาเลยท่านผู้ชม ช่วงเวลาเย็นๆนี่ท่านผู้ชม โอ้โห นี่ ช่วงเวลานี่ก็จะเป็นช่วงเวลาทุ่มกว่าๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทุ่ม 40 เนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห ตรงนี้ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเดินเข้าประตูเรือเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดินลงเรือดินเนอร์เนาะท่านผู้ชมเนาะ ค่อนข้างจะไกลแน่เด้อท่านผู้ชมเด้อ เจ้าพระยาปรินเซสนี่ก็เบอร์ 7 นี่ก็ 220 คนเด้อท่านผู้ชมเด้อ 220 คน นักท่องเที่ยวขึ้นไปเต็มเรือเต็มลำเลยเด้อท่านผู้ชม วันนี้เนี่ย โอ้โห ดู ก็มีหลายๆประเทศเด้อท่านผู้ชม ที่มาเที่ยวเรือดินเนอร์วันนี้เนาะ ก็จะล่องขึ้นไปทางสะพานพระราม 8 ก็ขึ้นไปทางวัดอรุณ ไปทางไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชม ตอนแรกก็ขึ้นไปไอคอนสยาม แล้วก็ขึ้นไปวัดอรุณ สะพานพระราม 8 แล้วก็กลับลงมา ก็จะได้เวลา 2 ชั่วโมงเต็มเด้อท่านผู้ชม ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ขึ้นเรือหมดแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ ลงเรือดินเนอร์หมดแล้ว เขยภูไทก็เว้าผิดเว้าถืก เว้าข้องๆคาๆเด้อท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะสังเกตเห็นว่า โอ้โห ดู ก็เยอะมากๆท่านผู้ชมนี่ วิวสวยมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ เว้าผิดหว่างหนึ่งนี่ เว้าว่าเยอะมากๆเนาะ ตรงนี้ก็จะวิวสวยมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่คือบรรยากาศนักท่องเที่ยวนั่งอยู่ในบนเรือดินเนอร์เนาะ นั่งกินนั่งดื่ม อยากจะกินอะไรก็เสิร์ฟตัวเองได้สบายเนาะ ก็ไปหยิบเองได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เครื่องดื่มก็จะดื่มได้สบายเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นฝรั่งต่างชาตินั่งรอยืนรอเด้อท่านผู้ชมเด้อ บางคนก็นั่งรอยืนรอเนาะ เตรียมตัวลงเรือดินเนอร์ลำใหญ่ ไวออกคิกเด้อท่านผู้ชมเด้อไป ทางสะพานพระราม8เหมือนเดิมเนาะก็ล่องขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาเหมือนเดิมเด้อท่านผู้ชมเด้อก็สังเกตเห็นว่านักท่องเที่ยวเดินเข้าแถวเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่คือเดินเข้าแถวเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โหกล้องเขยผู้ไทโฟกัสไม่ทันเลยท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศสวยๆงามๆเนาะท่านผู้ชมเขยผู้ไทเอามาฝากเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอเชียติกก็จะเป็นแบบนี้เลยเด้อท่านผู้ชมนี่ เด่นสุดๆเด่นมากๆก็คือนี่ ชิงช้าสวรรค์เนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเขยผู้ไทจะพายางเลาะยางชมไปก่อน ชมเรือแล้วก็ชมนักท่องเที่ยวยืนต่อแถวกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ยืนต่อแถวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็นทางยางทางเดินเนาะ นักท่องเที่ยวก็ยืนเป็นกลุ่มเป็นก้อนรอต่อแถวอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่10วันศุกร์ มกราคม2568เด้อท่านผู้ชมเด้อ
แรกหมามันอยู่ข้างล่างไปกินข้าวมา
โอ้โหแถวยาวมากๆเลยท่านผู้ชม ยาวจริงๆ แถวยาวมากๆเลยท่านผู้ชม เสียงหัวแซวๆนี่คือคนไทยเด้อท่านผู้ชม โอ้โห แถวยาวมากๆเลย ไวออกคิกเนี่ยน่าจะได้400คนเด้อท่านผู้ชมเด้อ รับนักท่องเที่ยวได้400คนเจ้าพระยาปีเศษเบอร์7เนี่ย220คนเด้อท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม เยอะจริงๆ มันก็จะเป็นผู้สาวถ่ายรูปเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันจะเป็นคนไทยหรือเปล่า เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้เขยภูไทจะขอลาจบส่ำนี้ก่อน ขอบคุณครับ